สวัสดีครับ พบกับ Eager of Know อีกครั้ง วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องอะไร เชิญติดตามรับฟังได้เลยครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงาน ช่วยกดแชร์กันด้วยนะครับ ตำราไตรลักษณะญาณ ยามสามตา ตำราไตรลักษณะญาณ หรือที่เรารู้จักกันในนาม ยามสามตา เป็นการนับยามชอบเวลางาม มาใช้ทำนายพยากรณ์สิ่งต่างๆ ทั้งในตำราอี้จิง ก็มีการทำนายลักษณะนี้อยู่ด้วยกันหลายแบบ ตำราไตรลักษณะญาณ ลาตีเนตร ที่เรียกขานกันมา เป็นฉบับที่สืบเนื่อง มาแต่ฉบับพระพิมลธรรม พระราชาคณะวัดระฆัง ซึ่งเคยได้จับยาม ถวายสมเด็จพระนารายณ์มหาราชเจ้า ดังปรากฏในพงศาวดารอยุธยา ในสมัยไทยรบกับพม่า ครั้งเจ้าพระยาโกษาธิบดีเป็นแม่ทัพ และพระยาศรีหราชเดโช ยะทิปะ เป็นแม่ทัพหน้า ต้องอุบายข้าศึกล้อมจับเอาพระยาศรีหราชเดโชไปขังไว้ สมเด็จพระนารายณ์ ทรงทราบ แล้วเสียพระทัยเป็นอันมาก จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้พระพิมลธรรมจับยามดู พระพิมลธรรมตรวจยามแล้วถวายพระพรว่า ซึ่งพระยาศรีหราชเดโช ถูกข้าศึกจับได้นั้นก็จริง แต่ทว่าบัดนี้ แก่ตัวออกได้ ผลจากอำนาจข้าศึกแล้ว กลับได้ชัยชนะ และได้ลาภเป็นอันมากอีก พระราชสมภารเจ้า อย่าทรงวิตกเสียพระทัยเลย ในยามนี้ หาอันตรายไม่ได้เป็นแท้ ดังนี้ ในตอนนั้นเอง ก็มีใบมาบอกราชการกองทัพซ้ำลงมาถวายอีก มีความสมจริง ดังพระพิมลถวาย จึงกรุณาโปรดเกล้า ได้ถวายไตรจีวรแดงเทศไตรหนึ่ง เป็นบำเหน็จแก่พระพิมลธรรม ตำรับนี้ ได้คัดลอกต่อๆกันมา จนต่อแต่พระครูเทพวัดจอมทองจังหวัดธนบุรี ในตอนนี้ ได้เกิดการศักดิ์สิทธิ์ขึ้นอีกครั้งหนึ่ง ท่านพระครูเทพองค์นี้ ได้ถวายพยากรณ์ แด่พระบาทสมเด็จพระรามาธิบดีที่สาม คือพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ครั้งยังทรงอิสริยยศ เป็นต่างกรม ว่า ได้เสด็จเรือพระที่นั่งไปทางนั้น เสด็จเข้าไปนมัสการพระครูเทพ เพื่อจะให้พยากรณ์ ถึงลักษณะพระชะตา พระครูเทพจอมทองได้ถวายพยากรณ์ ว่าในภายภาคหน้า มหาบพิตร จะได้เสวยราชสมบัติ กอบด้วยพระราชกฤษฎาเดชาภินิหารเป็นอันมาก จึงทรงสัญญาว่า ถ้าสมจริงดังคำที่พระผู้เป็นเจ้าพยากรณ์แล้ว จะเอาทองคำมาปิดปาก และสร้างพระอารามถวายให้งดงาม ขันภายหลัง เมื่อได้ครองสิริราชแล้ว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อม ให้ช่าง จัดการปฏิสังขรณ์พระอารามนั้นขึ้นใหม่ กับพระราชทานทองคำ ไปปิดปากพระครูเทพ ตามพระราชดำรัสทรงสัญญาไว้แต่ก่อนนี้ ตำราไตรลักษณ์ลักษณะญาณ หนึ่ง ทุกขังเป็นทุกข์วนเวียน หรือปฐมบุรุษ สอง อนิจจัง ไม่เที่ยง ไม่จริง หรือทุติยบุรุษ สาม อนัตตา ศูนย์คือเที่ยง หรือตติยบุรุษ ประกอบไตรการดังนี้ สาม อดีต การที่ล่วงมาแล้ว หรืออนัตตา หนึ่ง ปัจจุบัน การที่เป็นอยู่เฉพาะหน้า หรือทุกขัง สอง อนาคต การที่จะดำเนินต่อไปภายหน้า หรืออนิจจัง ลักษณะการนับ และการให้ผลดังนี้ สาม ไม่มีผล หรืออดีต หนึ่ง มีผล หรือปัจจุบัน สองจะเกิดผล หรืออนาคต สามยิ่ง สามรับรอง สามจริง สามศูนย์ หนึ่งกลาง หนึ่งภาคเศษ หนึ่งก้ำกึ่ง หนึ่งได้ สองหย่อน สองปฏิเสธ สองไม่จริง สองไม่พ้น มาตราอย่างโบราณนับ ปีหนึ่ง สิบสองเดือน เดือนหนึ่ง สามสิบหรือยี่สิบเก้าวัน วันหนึ่ง แปดยาม ยามหนึ่ง สามนาฬิกา นาฬิกาหนึ่ง สี่บาท บาทหนึ่ง สี่นาที นาทีหนึ่ง สิบห้าเพชรนาที เพชรนาทีหนึ่ง หกปราณ ปราณหนึ่ง มีสิบอักษร ตำราจันทกะ สุริยกะลา การกำหนดลมปราณ การกำหนดลมปราณ หรือ การกำหนดลมหายใจเข้าออก ซึ่งมีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่า สุริกาลา จันทกาลา ลมทางจมูกรู จมูกขวา เรียกว่า ลมศูนย์กาลา ลมทางรูจมูกซ้าย เรียกว่า ลมจันทกาลา วันจันทร์ วันพุธ วันพฤหัส วันศุกร์ เป็นวันที่ลมจันทกาลาคล่อง วันอาทิตย์ วันอังคาร วันเสาร์ เป็นวันที่ลมสุริกาลาคล่อง อันลมศูนย์กาลา จันทกาลานี้ มีประโยชน์มากมาย บรรดาคณาจารย์ และผู้เชี่ยวชาญทางเวทมนต์ทั้งหลาย จำเป็นจะต้องเรียนรู้ไว้ อาจสามารถที่จะใช้ทำนายทายทักเหตุการณ์ต่างๆได้ แต่ในที่นี้จะกล่าวไว้ แต่เพียงวิธีออกยาตราเดินทาง หรือก่อนที่จะกระทำพิธีใดๆ พึงตรวจลมศูนย์ ลมจันทร์เสียให้สะดวกก่อน จึงค่อยทำ วิธีกำหนดลมศูนย์กาลา จันทกาลานั้น ก็คือ ให้สูดลมหายใจเข้าออกทั้งสองข้าง ถ้าเป็นวันประจำของลมจันทกาลา ลมจันทกาลาเดินคล่อง หรือถ้าเป็นวันประจำสูกาลา ลมสูกาลา คล่องอย่างนี้ ท่านจัดว่าดี ถ้าลมคล่องทั้งสองข้าง ท่านจัดว่าเสมอตัว แต่ถ้าหากวันประจำจันทกาลา แต่ลมสู่กาลาเดินคล่อง และถ้าหากเป็นวันประจำของสู่กาลา แต่ลมจันทกาลาเดินคล่องอย่างนี้ ท่านเรียกว่า ลมเดินผิดทาง ไม่ดี ถ้าเห็นลมเดินผิดทาง ให้เอามือปิดรูจมูกข้างนั้นเสีย และให้ตั้งใจบริกรรม พระพุทธคุณ พระธรรมคุณ พระสังฆคุณ หรือพระไตรสรณคมก็ได้ สักครู่หนึ่ง จึงทำดูใหม่ จนเห็นว่าลมนั้นเดินถูกทาง แล้วจึงค่อยออกเดินทาง หรือประกอบกิจใดๆที่พึงประสงค์ แต่ถ้าลมนั้นเดินคล่องเท่ากันสองข้าง ให้หยุดครู่หนึ่งก่อน แล้วทดลองทำดูใหม่ ให้ลมเดินถูกทางจึงจะใช้ได้ โดยเฉพาะในการออกเดินทาง ให้พึงยึดข้างที่ลมคล่องไว้เป็นหลัก ถ้าลมคล่องข้างไหน ให้ยกเท้าข้างนั้น ก้าวออกไปก่อน จะบังเกิดความสวัสดีมีชัยแล ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับเรื่อง ตำราไตรลักษณะญาณ ยามสามตา ถ้าถูกใจโปรดกดไลค์ ดูมีสาระโปรดกดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปใหม่แน่ๆ โปรดกด ซับสไครบ์ ก็จบไปแล้วนะครับ สำหรับการนำเสนอในครั้งนี้ ในคลิปต่อไป เราจะนำเสนอเรื่องอะไร โปรดติดตามกันด้วยนะครับ